เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์ผ่านระบบรับแจ้งความออนไลน์ ถูกคนร้ายอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลอกลวงข่มขู่ให้โอนเงินไปยังบัญชีที่คนร้ายเตรียมไว้ เป็นเงินกว่า หกล้านเก้าแสนบาท เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน ขออนุมัติศาลออกหมายจับ ค้นสถานที่ต้องสงสัย สอง จุด โดยในวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ เข้าตรวจค้นจุดที่หนึ่ง คอนโดย่านอโศกรัชดา จับกุมผู้ต้องหาสัญชาติจีนไต้หวันได้ สอง ราย ของกลางกว่า สี่สิบ รายการ ตรวจสอบโทรศัพท์ พบติดตั้งแอปพลิเคชันของธนาคาร ผูกไว้กับบัญชีม้า สิบสาม บัญชี ผู้ต้องหารับว่าบัญชีดังกล่าวมีไว้รับโอนเงินจากเหยื่อที่ถูกหลอกลวง ตรวจสอบประวัติ ผู้ต้องหามีหมายจับหลายคดี จุดที่สอง คอนโดย่านรัชดาสุทธิสาร สามารถจับกุมผู้ต้องหาสัญชาติจีนหนึ่งราย โดยเป็นบุคคลต่างด้าว เดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักร โดยการอนุญาตสิ้นสุด พร้อมตรวจยึดของกลางกว่า สิบสอง รายการ นอกจากนี้พบว่ามีผู้เสียหายที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดังกล่าว หลอกลวงมาแล้วหลายราย มูลค่าความเสียหายรวมประมาณ หกสิบ ล้านบาท ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ เตรียมขยายผลจับกุมเครือข่ายมาดำเนินคดี